Xiaomi เผยคอนเซปต์ 12S Ultra ที่สามารถติดตั้งเลนส์ Leica M เพื่อให้ถ่ายภาพได้ชัดสะใจ แต่ยังไม่มีแผนขายเร็วๆนี้ครับ เราเคยพูดกันเล่นๆนะ เราบอกว่าเอ๊ะตกลงคุณพกโทรศัพท์หรือพกกล้องมากันแน่นะ
อืม
เราก็จะบอกว่า อ๋อ นี่เป็นโทรศัพท์ที่สามารถถ่ายภาพได้
อ๋อ ใช่ สมัยเนี้ยกล้องโทรศัพท์ดีแน่นอน แต่ดีเพราะว่า AI แต่เขาเนี่ย Xiaomi เนี่ยเขากำลังจะเอาเลนส์กล้องที่แท้จริงนะครับไม่เลนส์เล็กแหละเลนส์กล้องใหญ่ๆเลย ใส่เข้าไปในโทรศัพท์ได้
รุ่นนี้นะครับ เปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมานั่นเอง โดดเด่นอยู่แล้วในเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องขนาด 1 นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่ารุ่นปกติทั่วไปในตลาดสมาร์ทโฟน ทั้งนี้คอนเซปต์ใหม่นี้ของ Xiaomi นั้นจะมีทั้งเซ็นเซอร์รองขนาด 1 นิ้ว และเลนส์แบบ full size การหันไปใช้เลนส์แบบ full size อย่างที่จัสตินบอกนั้นจะทำให้สมาร์ทโฟนนั้นกลายเป็นเครื่องมือถ่ายภาพระดับมืออาชีพ ที่ให้ประโยชน์มากมาย เช่น ความชัดลึกที่แท้จริง ซึ่งจะมากกว่าการเบลอพื้นหลังด้วยซอฟต์แวร์ในสมาร์ทโฟนทั่วไปนั่นเอง นี่แตกต่าง
1 นิ้วก็สุดยอดแล้วนะ แต่นี่เป็น full size แล้ว